สวัสดีครับผม Aod Smart นะครับ วันนี้ผมจะมาทำการแกะกล่องรีวิวเจ้าตัว บี บี กันที่ผมสั่งมานะครับ ซึ่งมีด้วยกันสองตัวนั่นเองนะครับ อันนี้เป็นกล่องยาวนะครับ ส่วนอันนี้เป็นกล่องสั้น เดี๋ยวเรามาแกะดูกันเลยนะครับว่าข้างในมันจะเป็น บี บี กันตัวไหนและหน้าตาเป็นยังไงนะครับ โอเค เดี๋ยวเริ่มกันที่ ตัวยาวกันก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวตัวสั้นเราไว้แกะทีหลังนะครับ โอเค เรามาเริ่มแกะกันเลยดีกว่านะครับ ว่ามันเป็นรุ่นไหนและหน้าตาเป็นยังไงนะครับ ตัวนี้ยาวมากเลยนะครับ โอเค โอเค ออกมาแล้วนะครับ โอเค นั่นก็คือเป็นงานเจ้าตัวของค่าย A and K นั่นเองนะครับ ซึ่งยาวขนาดนี้แน่นอนนะครับ ว่ามันจะเป็นเจ้าตัวสไนเปอร์นะครับ แต่เป็นสไนเปอร์ตัวไหนเดี๋ยวลองแกะดูกันเลยดีกว่านะครับ อันนี้คือข้างกล่องมันนะครับ มันก็คือเจ้าตัวนะครับ M ยี่สิบสี่ สีดำนะครับ ตัวนี้เขาบอกว่าเป็นรุ่นไม้แท้นะครับ เดี๋ยวผมลองแกะดูนะครับว่าหน้าตาเป็นยังไง โอเค หันไปทางกล้องนะครับ ยาวมากนะครับ นี่ แกะกล่องมาก็จะบุโฟมมาอย่างนี้นะครับ แล้วก็เปิดออกไป สิ่งที่ได้มากับตัวปืนนะครับ อันนี้ผมซื้อเพิ่มนะครับ กระสุนยี่ห้อหยวนจันทร์นะครับ หนัก ศูนย์จุดสาม กรัมนะครับ แล้วก็มีกล้องนะครับ กล้องมาให้หนึ่งตัว กล้องตัวนี้ก็เป็น น่าจะ สามถึงเก้า เท่านะครับ อ่า สามถึงเก้า เท่า คอท่อ ยี่สิบห้า มิลนะครับ มีผ้าเช็ดเลนส์มาให้หนึ่งผืนนะครับ แล้วก็มีขาจับสโคปนะครับ อยู่ในนี้นะครับ เป็นขาสูงนะครับ จำนวนหนึ่งคู่นะครับ แล้วก็มีกระสุนแถมมาให้ประมาณ สองร้อย นัดนะครับ นี่ ศูนย์จุดสอง กรัม แล้วก็มีอะไรอีก ปึ๊บ นี่ครับ อ่า มี speed loader นะครับ สีขาว นี่มีลูกติดมาด้วย ก็สวยเซียวเลยนะครับ สีขาว นี่ มีร่องนิ้วอย่างนี้มาให้ด้วยนะครับ เวลาจับปั๊มโอ้ย อันนี้เอาไว้เติม กระสุนลงในแมกกาซีนนะครับ ต่อไป อันนี้ของที่อยู่ในกล่องนะครับ ต่อไปก็จะเป็นขาทรายนะครับ ขาทราย โอ้ ขาทรายเป็นขาทรายอย่างดีเลยนะครับ เป็นขาสปริง ขาทรายสปริงยืดได้หดได้นะครับ อย่างนี้เนาะ กดอันนี้มันก็จะยืดนะครับ นี่ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็มีตัวอะแดปเตอร์สำหรับ ไว้จับรางนะครับ จับรางพิคาทานี่ยี่สิบมิลนะครับ อันนี้ก็แถมให้ด้วยนะครับ จับอย่างนี้นะครับ นี่ โอเค โอเคครับ ต่อไปมาถึงพระเอกของเรานะครับ นั่นก็คือเจ้าตัว M24 นั่นเองนะครับ เดี๋ยวเรามาดูว่า งานมันเป็นยังไง อันนี้นะครับ เขาบอกว่าเป็นไม้แท้นะครับ สีดำ เคลือบ สีมานะครับ นี่ โอ้ ก็คือลำกล้องก็ เออเขาเรียกว่าอะไรนะครับ เป็นกลีบมะเฟืองนะครับ เซาะร่องมาอย่างนี้นะครับ ตัวปืนเป็นไม้แท้นะครับ ตัวนี้ไกล เก้าสิบ องศานะครับ เดี๋ยวผมเอากล่องออกไปก่อน โอเค อันนี้นะครับ อ๋อ แมกกาซีนมันอยู่ในนี้นะครับ อ่า แมกกาซีน แมกกาซีนเป็นเหมือนกับ เอ่อ คล้ายๆ วี เอส อาร์ สิบ นะครับ แต่ว่ามันสามารถกดลงอย่างนี้ได้นะครับ โอเค ก็นี่คือทั้งหมดที่อยู่ในเจ้าตัวกล่องนะครับ มีขาทราย มี scope มี speed loader นะครับ แล้วก็มีขาจับกล้องนะครับ scope หนึ่งชุดนะครับ ทั้งหมดนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวเราลองมาทำการ ดูเนื้องานกันดีกว่านะครับ ว่า เนื้องานมันเป็นยังไงนะครับ มาดูใกล้ๆนะครับ อันนี้ก็ ด้านหลังก็เป็นยาง ยางรองนะครับ พานท้ายก็สามารถยืดหดได้นะครับ จะปรับตามระยะไหล่ของเรานะครับ แล้วก็อันนี้เป็น เคลือบสีดำ ด้านในเป็นด้าน body เป็นไม้นะครับ กระบอกสูบเป็นสเตนเลสนะครับ เขาบอกว่าเป็นสเตนเลส ตรงนี้มีรางมาให้นะครับ ตรงนี้เป็น safe นี่เป็น safe นะครับ ดึงมาด้านหลังก็จะกดไม่ได้นะครับ โอเค นี่ก็มีตัวจับขาทรายนะครับ สองจุด แล้วแต่จะเลือกจับได้นะครับ ตรงนี้ก็เป็นบอลแม็กนะครับ โอเค ตรงนี้เปิดได้นะครับ กดมาด้านหน้า เปิดได้อย่างนี้ข้างในก็จะเห็นเจ้าตัวชุด ลั่นไกนะครับ อย่างนี้ มันก็ปิดได้นะครับ ส่วนฝั่งนี้ ฝั่งนี้ก็จะเป็นพวก marking นะครับ ที่เขาสกรีนมานะครับ น่าจะมองเห็นหรือเปล่านี่นะครับ เอ เค แล้วก็มีรหัส serial นะครับ แล้วก็เขียนว่าโมเดล เจ็ดศูนย์ศูนย์ M ยี่สิบสี่ Remington นะครับ ตรงนี้ โอเค ก็เหมือน M ยี่สิบสี่ ทั่วไปนะครับ เพียงแค่มันเป็นไม้แท้นะครับ แล้วก็ลำกล้องก็เซาะร่องมาค่อนข้างจะสวยงามนะครับ ตัวนี้ งานค่อนข้างดีนะครับ ซึ่ง M ยี่สิบสี่ ทั่วไปมันเป็นพลาสติก body เป็นพลาสติก แล้วก็จะมีปูปูปะปะกันลื่นนะครับ ซึ่งผมไม่ค่อยชอบมาเจอตัวนี้เป็นไม้แท้ เนื้อเรียบสีดำก็ถือว่าสวยถูกใจนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาลองประกอบกันดูดีกว่านะครับ ว่าประกอบแล้วหน้าตาจะเป็นยังไงนะครับ เมื่อใส่ขาทรายแล้วก็กล้องเข้าไปนะครับ โอเคเราชมกันเลยนะครับ ก่อนอื่นผมว่าเริ่มจากการใส่ขาทรายก่อนเลยนะครับ เวลาใส่กล้องมันก็จะได้ง่ายนะครับ อะแดปเตอร์ตัวนี้เราไม่ได้ติดกับราง Picatinny เราก็เก็บไว้นะครับ เผื่อว่าวันไหนเราจะใช้ติดราง Picatinny นะครับ โอเค จะมาเริ่มจากขาทรายกันก่อน ก็จะมีตัวตัวนี้ให้ให้เลือกสองจุดนะครับ เดี๋ยวผมเลือกจุดบนนะครับ อืม โอเค ดันเข้าไป โอเคนะครับ เมื่อติดขาทรายเสร็จก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ นี่ ทีนี้เราก็มาเริ่มจากการติดเจ้าตัว กล้องกันต่อนะครับ เริ่มจากเราจะติดเจ้าตัวขากล้องลงไปก่อนนะครับ ผมจะติดให้ตัวแหวนตรงนี้อยู่ทางด้าน ซ้ายมือนะครับ เพราะเวลาเราดึงคาลังเนี่ยมันจะได้ไม่ติดนะครับ เสร็จแล้วเราก็ทำการ หมุนคลายน็อตออกนะครับ ทั้งสองฝั่งนะครับ ทีนี้เราก็ทำการวางกล้องลงไปนะครับ นี่ กล้องกล้องใสทีเดียวเลยนะครับ โอเค เราจะให้ปรับซ้ายขวาอยู่ทางด้านขวามือนะครับ แล้วก็ สูงต่ำเปิดดูได้นะครับ ด้านใน ด้านในก็จะบอก ฝั่งนี้เดี๋ยวนะครับ อ่ะฝั่งนี้ก็จะเป็นปรับซ้ายขวานะครับ อันนี้จะปรับขึ้นลงนะครับ อยู่ด้านบน ปรับซ้ายขวาจะอยู่ทางด้านขวามือนะครับ อันนี้จะมีเป็นปรับในนะครับ ฝาปิด จะมีฝาปิดมาให้ แล้วก็ใช้พวกเหรียญบาทหรือไขควงขันเอานะครับ โอเค ทีนี้เราก็ทำการวางน็อตลงไปเลยนะครับ แต่เราจะไม่ขันให้แน่นนะครับ เพราะเราต้องปรับกล้องระยะสายตาก่อนนะครับ ว่าให้มันเข้ากับสายตาของเราแล้วเราค่อยขัน อ่ะ เราปรับให้หลวมๆอย่างนี้นะครับ แล้วเราก็ทำการวัดระยะสายตานะครับ ว่าไอ้สโคปของเรานะครับ ว่ามันระยะไหนที่เหมาะกับสายตาของเรานะครับ อย่างนี้นะครับ แล้วเราก็ตั้งจุดโฟกัสให้ตรงนะครับ นี่ อ่ะ สมมุติว่าของผมประมาณนี้ แล้วเราก็ขันเข้าไป ขันเข้าไปให้แน่นนะครับ เมื่อจุดโฟกัสกากบาทอย่างนี้ตรงนะครับ แล้วก็ระดับสายตาเราได้นะครับ อ่ะ โอเค อันนี้แน่นแล้วนะครับ ก็หน้าตาก็จะออกมาประมาณนี้นะครับสำหรับเจ้าตัว M ยี่สิบสี่ A N K นะครับ รุ่นไม้แท้นะครับ นี่ ก็ออกมาประมาณนี้เลย เดี๋ยวลองใส่แมกกาซีนดูนะครับ แมกกาซีนก็บรรจุได้ประมาณ ยี่สิบ นัด ถ้าผมจำไม่ผิดเนาะ ประมาณนี้ โอเค เรียบร้อยครับสำหรับตัวแรก ที่ผมได้ทำการ อันนี้ผมติดผิดด้านนะครับ ปกติมันต้องพับไปด้านหน้านะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวผมแก้ใหม่แล้วกัน ที่ให้พับไปด้านหน้านะครับ เพราะว่ามันตรงนี้มันเป็นเอ่อแมกกาซีนนะครับ มันจะติด แต่ปกติมันก็อันนี้ก็ไม่ติดนะครับ แต่ถ้าเรายืดมันจะติด อันนี้นะครับ ถ้าเรายืดขาทรายมันจะติด แต่ถ้าไม่ยืดมันก็จะเปิดได้พอดี แต่ผมอยากจะลองติดไปด้านหน้านะครับ ปกติเขาส่วนใหญ่ก็ติดไปด้านหน้า นี่นะครับ อ่า ส่วนใหญ่ก็ติดไปด้านหน้าแบบนี้นะครับ อ่า อย่างนี้ อย่างนี้นะครับ เวลาใช้งานเราก็ถ้าไม่ใช้เราก็พับไปด้านหน้าอย่างนี้นะครับ นี่ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ M ยี่สิบสี่ A N K นะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปแกะตัวต่อไปกันเลยดีกว่านะครับ แต่ว่าตัวต่อไปเดี๋ยวเราแบ่งเป็นอีกคลิปหนึ่งแล้วกันนะครับ เพราะว่าคลิปจะได้ไม่ยาวเกินไปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องพอแค่นี้ครับ ถ้าเกิดชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งไว้นะครับ ถ้าถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ โอเค เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้ากับเจ้าตัวนี้นะครับ นี่ โอเค ไม่นานเกินรอนะครับ โอเค ลงจะลงให้ติดต่อกันเลยนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ